ตลาด โอ๊ะป่อย ภาษากะเหรี่ยงแปลว่าพักผ่อนแม่ Roger, now we are in โทษค่ะ We are in โอ๊ะป่อย Market. ข้าวเกรียบว้าวข้าวเกรียบ made from rice powder.
That's a big piece.
ตลาดโอ๊ะป่อย กะเหรี่ยงแปลโอ๊ะป่อยแปลว่าภาษากะเหรี่ยงแปลว่า พักผ่อน Yes. เนี่ยนะ บ้าบินเนาะ winter ล่ะ แม่ซื้อยัง ซื้อยังก็ กินข้าวโพด ตอนนี้พอมอแช่เท้าที่บ่อธารน้ำคลึง ตอนแรกเอาเท้าลงไปร้อนมาก บ่อธารน้ำคลึง พาแม่มาแช่เท้า บ่อธารน้ำคลึงโรเจอร์ อันนี้คือน้ำน่าจะประมาณ 45 ถึง 50 องศาเซลเซียส Roger, how is your feeling here? How is your feeling here?
You must be up to picture 1,000 now.
See your feet. How your feet
ถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอา
reflects
ใหม่ถ่ายไม่ทัน
to the hot water.
Good.
It's good. Okay. Now we are in Bo Khlung Spring Hot Water in Ratchaburi Province. How about your feeling, Roger? Your first time get in the water in Thailand.
Feel good.
Is it
Feel good.
feel good? Really? So I have to try. แม่เป็นจะได้แม่เป็นยังไงบ้างแม่ แม่
5 นาที
ไม่ใช่หมายถึงเขาให้จุ่ม
จุ่ม5 นาทีขึ้น
จุ่ม5 นาที อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ <laughs> แม่เป็นไงบ้าง โอเคไหม ความรู้สึกลงครั้งแรกเป็นไงบ้าง ร้อนหรือเย็น ร้อน ร้อนหรือเย็น Relax relax โอเค ลงไป5 นาทีแล้วก็ขึ้นมา นี่คือบริเวณรอบๆ อันนี้ก็เป็น สระน้ำพุร้อน ของบ่อธารน้ำคลึงจังหวัดราชบุรี กำลังนั่งชิวๆ แล้วแม่ไหว้ละ แม่ไหว้เหมือนว่ายน้ำในสระเลยมีโรเจอร์กำลังนั่งชิวๆ เอ๊ะทำไมเขาชอบนั่งใกล้ ตัวที่น้ำนี่ออกมา ไหลออกมา <laughs> พาโรเจอร์ มาเที่ยวทานบ่อน้ำคลึง จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง เผอิญแม่มาเที่ยวก็เลยพามาด้วย แม่ แม่ โรเจอร์ relax first ของเพียบ ปูน พอฮาร์ดอยู่ไกลเลย อะ ยังตามมาอีก ตอนนี้อยู่บ่อ ธารน้ำคลึง สวนผึ้งราชบุรี อันนี้ก่อนที่เราจะ ลง ไปแช่ตัวเราก็มาแช่เท้าก่อนตรงนี้ อันนี้ก็มาลองอุณหภูมิก่อนว่า อุณหภูมิน้ำร้อนแค่ไหน แต่อุณหภูมิน้ำ ร้อนพอสมควร อันนี้เป็น บ่อน้ำ ที่เขาจำลองแบบหิน วารีบำบัด แป๊บนึงนะคะ นะคะ นะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำที่เราแช่ไปแล้ว สามารถแช่ได้ อันนี้เป็นบ่อที่ เป็นบ่อน้ำที่ไม่เย็น ที่ไม่ร้อน ค่ะ ค่ะ
เอาบัตรไปด้วยครับ
ตอนนี้รีบละ ตอนนี้กำลังเดินออกแล้ว มีคนร้องเพลงด้วย